มื้อนี้นะครับผม เราจะไปเยี่ยมนะครับผม ลูกศิษย์ยูทูบเบอร์นะครับผม อีกหนึ่งคนนะครับผม คือช่องนิลุยชาแนลนะครับผม มื้อนี้สิไปเยี่ยมลาวพี่น้องนะครับผม ผู้คนเนี่ยเพิ่นเฮ็ดยูทูบมาเนี่ยปีหนึ่งแล้ว ตอนเฮ็ดใหม่ๆน่ะ คือคนติดตามลาวมีแค่ศูนย์คน ข่อยก็สอนลาว ก็บอกลาว ก็ให้คำแนะนำลาว ลาวก็มาถามข่อยแน่ ถามแพรวๆแน่นะครับผม บัดที่เนี่ย คู่มื้อเนี่ยลาวเฮ็ดยูทูบอะ ตอนเนี้ยลาวมี 100,000 ซับสไครบ์แล้ว ตอนนี้เขาทำยูทูบได้ 1 ปีแล้ว เขากำลังสิสร้างเฮือนนะครับผม ก็เลยสิไปเยี่ยมเบิ่งเฮือนเขา ว่าคนที่เฮาเคยให้คำแนะนำเรื่องยูทูบ เรื่องการเปิดช่อง แม้กระทั่งการตั้งชื่อช่องเขา เราก็มีส่วนคิด กูก็เป็นคนคิดชื่อช่องเขาเด้ เจ้าคือบ่ตั้งชื่อช่องนี่ยังไงสิ เดี๋ยวนี้พาไปดูนะครับผม ได้ดีเพราะยูทูบ สร้างบ้านเพราะยูทูบ ซื้อที่เพราะยูทูบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ช่องนิลุยชาแนล ตอนนี้เขา 100,000 ซับสไครบ์แล้ว เดี๋ยวไปเยี่ยมเขาเลยครับผม ไปกันเลยจ้า พอดีสมัยตะเกียนลาวก็เป็นผู้จัดการแพรวพราวนี่ล่ะ เป็นPRนี่ล่ะ บาดที่นี่ข่อยก็เลยว่า โอ้ย เจ้าคือบ่เฮ็ดยูทูบว่ะ จังซี้นะ บัดห่าอนาคตเฮาบ่มีงาน เฮาสิได้เฮ็ดยูทูบจังซี้นะ บังคับว่าลาวเฮ็ดยูทูบ บัดที่นี่คู่มื้อนี้ลาวเฮ็ดมาปีหนึ่งแล้ว เฮ็ดยูทูบปีหนึ่งแล้ว บัดเนี้ยคู่มื้อนี่ โอ้ย สอนลาว ลาวได้สร้างเฮือนแล้วบัดนี้ กำลังสร้างเฮือน กำลังสิแล้ว บ่ได้จังใด ก็เลยสิมาเยี่ยมชมลาว นะ ทางไปเฮือนลาวพี่น้อง ทางแดงจักหน่อยเด้อพี่น้องนะ ลาวมาสร้างเฮือนอยู่นาพี่น้อง มาสร้างเฮือนอยู่นานะครับ ดีใจนำเพิ่น เพิ่นประสบความสำเร็จในเรื่องของยูทูบนะครับผม เพิ่นก็มาเฮ็ดบ้านอยู่พี้ เราก็มีส่วนหนึ่งของการแนะนำเขา เราก็เลยดีใจด้วยวันนี้เราขอมาเยี่ยมเขานะครับผม คอกหมูตัวนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์มามื้อนั้นยังเห็นขี้หมูสิ
โอ้ พุ้นน่ะ หลังคาสองหลังคาแล้วพี่น้อง กำลังขึ้น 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 จอดนี่ได้บ่ เข้าไปนี่ได้บ่
ได้ เขาจอดบ้านเลยค่ะ มีรถไถบ่นั่น
โอ้ กำลังถมดิน กำลังถมดิน เขาขวางเขาบ่นี่ โอ้ สุดยอดมากเลย หลังบักใหญ่บักโต นี่ไงครับผม นิลุยชาแนล สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ป้าเฮ็ดหยังเนี่ย
ก็เริ่มเปิดน้ำใส่อ่างบัว
มื้อนี้มาเยี่ยมชมบ้าน บ้านสวนนิลุยชาแนลนะครับผม อยู่ใกล้บ้านแพรวพราวนี่แหละ ได้ยินข่าวว่าสร้างเฮือนสร้างซานก็เลยมายามเบิ่งนี่ดอกว่า
กำลัง กำลัง
ว้า ยูทูบเบอร์กำลังสร้างเฮือนหลังใหม่นะครับผม กำลังสร้างบ้านสวน ได้ยินข่าวบ้านสวน นี่บ่บ้านสวนน่ะ
บ้านสวน
สร้างไปจักล้านเนี่ย
ก็บ่แพง บ่แพงดอก
โอ้โห อันนี้คือบ้านสวนบ่นี่
แม่น
ป๊าด เฮ็ด
อันนี้เป็นห้องเจ้าของนอนเองหลังนี้
โอ้ สุดยอดเลยนะครับผม ทำ YouTube สร้างบ้านเห็นไหมนี่ อันนี้ยังเหยียบไม่ได้ใช่ไหม
ยัง
พี่น้องเบิ่งพู้นนะ อันนี้คือบ้านสวน อันนี้จักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ เมื่อใดสิแล้วนี่
เล็งใส่ให้วันที่ 27 คาดว่า 24 25 ก็สิแล้วอยู่ดอก อ๋อ เพราะว่าปูแล้วนี่ก็สิทาสี ทาสีแล้วก็แม่นแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าประตูหน้าต่างก็ใส่แบบกระจก
หลังโอเคได้ สวยอยู่ดี แบบน่ารัก คุกคิกอยู่ สุดยอดมาก อันนี้คือทำ YouTube นะครับผม ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่ง ห้องก็ครบปีนี่แล้วเนาะ ช่วงนี้ล่ะเริ่มเฮ็ดปีกาย
เฮ็ดปีหนึ่งแล้วนะครับผม ทำ 1 ปีแล้วนะครับผม นำพาทำแรงจาก YouTube เป็นยังไงรู้สึก
กะดีใจอยู่พี่น้อง กะดีใจนะคะ เพราะว่าถ้าบ่มี YouTube นี่ก็คือสิบ่มีบ้าน แต่ว่าก็เป็นเงินเก็บเจ้าของนำ แบบว่าเวลาไปลำหยังก็เก็บสะสมมา แต่ว่าก็มาได้เงิน YouTube นำพี่น้อง ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในการทำ YouTube อยู่ ตอนแรกๆ ก็เฮ็ดก็คือว่ามันจะบ่ได้หลายดอก แบบคนเบิ่งบ่หลาย เฮ็ดใหม่ๆ เนาะ
เออ
ก็รู้สึกว่าท้ออยู่ แต่ว่าก็มีบิ๊กมีแพ้วนี่ล่ะ แบบว่าให้คำปรึกษา เฮ็ดนั่นจังซั่นจังซี่จังซี่นะ เพราะว่าใหม่ๆ ไผก็เป็นจังซี่เบิดจังซี่นะ เออ เฮาก็พยายาม อันแพ้วกับบิ๊กก็แนะนำว่าให้ลงทุกมื้อ ลงทุกมื้อ ยอดวิวมันจะได้ขึ้นเรื่อยๆ จังซี่นะ ก็เลยลงมันก็จนปีหนึ่งก็ประสบผลสำเร็จ ตอนนี้ก็ได้แสนซับแล้ว
แสนซับแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ก็ 100,000 ซับเนี่ย ทำมาเนี่ยก็ยากอยู่เนาะ
แม่น
บางคนบอกว่า อุ้ย อยากเฮ็ดแล้วได้ด้วย มันบ่แม่นเด้
แม่น
นี่เฮ็ดเป็นปีเป็นชาติ ปีหนึ่งจะเต็มไหมเนี่ย 1 ปี กว่าเขาจะได้แบบเนี้ยมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อาณาจักรของเขาเนี่ย เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ เฮ็ดเลย YouTube นี่เฮ็ดเลยนะครับผม
แม่นค่ะ ถ้าผู้ใดคิดว่าอยากเฮ็ด ถ้าอยากเฮ็ดจริงๆ ถ้ามีใจอยากเฮ็ดจริงๆ นะ เฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง
ครับ
เฮาอย่าไปเฮ็ดลงแรกๆ เฮาอย่าไปหัวซาว่าจะมีคนเบิ่งหน่อย คนเบิ่งหลาย
ใช่
เฮาเอาว่าความขยันของเฮา
นี่แต่ก่อนคนก็ดูน้อยเหมือนกัน คนดูหนึ่ง สอง สามคนนะครับผม ก็ผู้ใหญ่บ้านกับแพ้วก็จะ เออ ลงไปโลด เธอลงไปโลด เธอลงไป ลงไปโลด คนเบิ่งคือเก่า เออ ลงเรื่องแพ้วๆ ลงเรื่องผู้ใหญ่บ้านจังซี่นะ ก็ลงไป ก็ลงซอยกันไปพี่น้อง จนทุกวันเนี้ยเห็นเขาได้ 100,000 ซับสไครบ์ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจและปลาบปลื้มด้วยที่ประสบความสำเร็จนะครับผม ไม่ใช่ว่าเฮามีวีซ่าคนเดียวเนี่ย เฮาก็อยากแบ่งปันคนอื่นเนาะ คือจังปืนมาถามเฮาเนี่ย แม่น เฮาก็บอก คือจังเธอ เออ มีหมู่อยากฮู้จัก เธอก็ไปบอกเขา
แม่นหลายบอก เอื้อยกะ ตอนนี้กะสร้างรายได้ได้แล้ว ได้พินแล้วเดือนหน้าเนี่ยจะได้เงิน
น่ะ ได้พินแล้วใช่ไหม
ได้พินแล้ว
ก็คือว่าวีซ่านี่พี่น้อง จักสิตายมื้อใดนะครับผม จักสิตายยังมื้อใด เฮามีวีซ่านี่เฮาบอกไปเลยครับผม
แม่น
เออ เก็บไว้กับตายที่มือ
แต่มี FC หลายคนมาถาม เฮาก็บอกวิธีการเฮ็ดไปเลย เพราะว่าแรกๆ นี่คือสมัครช่องคือเฮ็ดหยังไปเลยจังซี่นะ
ครับ
อันก็บ่ต้องไปคิดว่ามันจะยากจังซั่นซี้ คือเฮาเฮ็ดไป เฮาบ่ต้องหวังหยัง เฮาเอาในความขยันของเฮา